ก็ จริงๆก็เป็นไม้นั่นแหละค่ะ
ไม่รู้จะปิดทำไม
<laughs> อ้าว
เขาบอกเห็นมือก็จำได้แล้วนะ
เฉลยเฉย
เฉลยเลย
เขาบอกว่าไม้แน่ๆเลยจำได้เพราะเส้นเลือดที่แขนแต่บอก
เส้นเลือดแขน
เส้นเลือดแขน
คนเราสามารถจำกันได้ด้วยเส้นเลือดด้วยเหรอคะโอเค ก็เป็นไม้ค่ะก็คือไปถ่าย
เออ
YouTube ของเต้ยค่ะรายการหนีตามเต้ยก็รอดูกันช่วงต้นเดือนมีนาก็หลังจากคอนเสิร์ตนั่นแหละก็เลยเหมือนแบบถามเขาชวนเหมือนแบบไปเที่ยวไหมอะไรอย่างเงี้ยแล้วประเด็นคือความตลกอย่างหนึ่งค่ะของไม้
คือ
เต้ยบอกไม้ไปเที่ยวเขาใหญ่ไหมอะไรเงี้ยไม้บอกเขาใหญ่บินกี่ชั่วโมง
อ้าว
ผู้ใหญ่บิน
อ๋อไม้คงไม่ได้อยู่ประเทศไทยนาน
เออแล้วบอกว่า
ก็ ได้ถามว่าไม้นี่พูดจริงหรือว่ามุกอะไรอย่างเงี้ยเขาบอกเขาไม่รู้จริงๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เลยโอเคงั้นก็หนีตามเต้ยเดี๋ยวเต้ยพาไปเที่ยวอะไรอย่างเงี้ยก็สนุกดีค่ะพอดีมีน้องๆในทีมไปด้วยค่ะก็พาเขาไปทำอะไรแบบใหม่ๆที่เขายังไม่เคยทำค่ะใช่จริงๆอ่ะมันเหมือนกับเรารู้จักกันมานานมากๆเลยค่ะเป็นสิบสิบปีอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็เหมือนห่างๆกันไปแต่ก็มีเท็กซ์คุยกันบ้างค่ะแบบก็เป็นเพื่อนที่ดีต่อกันอะไร
เออ เออ เออเป็น อ่าเหมือนคนก็แบบกลับมาเชียร์เพราะแบบต่างคนต่างโสดหรือเปล่า
<laughs> ก็ขอบคุณค่ะดีคือเอาจริงๆดีใจมากๆค่ะที่ได้รู้ว่าหลายๆคนดูอุบัติรักข้ามขอบฟ้าตั้งแต่สมัยนั้นแล้วก็ชอบไมเปิลอะไรอย่างนี้แล้วก็เขาก็คิดถึงทั้งพี่ก๊อฟแล้วก็พี่พีคด้วยค่ะ
เป็นไปได้ไหมคะ
อะไรนะคะ
เป็นไปได้ไหมที่จะได้กลับมาเห็น
เป็นไปได้ไหมที่คนจะเชียร์
เป็นไปได้ไหมที่คนที่เขาเชียร์
อ่า เป็นเพื่อนที่ดีค่ะ <laughs> เห็นบ้างค่ะแล้วก็รู้สึกดีใจค่ะดีใจที่เขาคิดถึงไมเปิลในสมัยก่อนอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ฝากดูละกันฝากดูใน YouTube ค่ะ
ได้คุยกับใหม่ไหมคะเนี่ยมันกระแสเรามันกลับมานะ
ไม่ได้คุยเลยค่ะไม่ได้คุยแค่เห็นใน เหมือนเราก็มีเล่น TikTok นู่นนี่นั่นกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็พอเห็นบ้างแต่ว่าไม่ได้คุยกันว่าเธอเห็นไม่มีคนมาอะไรอย่างเงี้ยไม่มีค่ะ
ก็คือเป็นเพื่อนกันก่อน
เป็นเพื่อนกันค่ะ
วาเลนไทน์เหงาไหมคะ อุ้ย ผมหดหูเลยเหรอ
ไม่อยากไถโทรศัพท์เลยอ่ะเอาจริงๆเข้าใจไหมเข้าใจเราไหม
ทำไมมันยังไง เข้าใจ
อันนี้เป็นโสดเหมือนกันหรือเปล่าคะโสดหรือเปล่าคะ
เข้าใจมาก สด
ทำงานนะทำงาน
ทำงานค่ะวันนั้นค่ะไม่ทำอะไรก็ทำงานไปค่ะแล้วก็ไถไอจีไปก็
คู่ไหนหน้าหมั่นไส้สุดเท่าที่ไทยเจอ
เยอะเยอะเลยค่ะหลายคู่เลยค่ะแต่ว่ามันก็เป็นความแบบน่ารักเห็นแล้วมันน่ารักค่ะ ก็คู่เจมส์ละกัน
พี่เจมส์
ก็เข้าไปแบบคอมเมนต์จ้า
จ้า
อย่างเงี้ย
จ้าด้วยเสียงต่ำจ้า
จ้า ค่ะเชื่อว่าหลายๆคนที่โสดก็น่าจะเป็นคล้ายๆกันค่ะ ใช่
เป็นปีแรกๆไหมที่แบบวาเลนไทน์แล้วไม่มีคู่บินกัน
ไม่ค่ะจริงๆก็มีเป็นแก๊ปแบบ2 ปี2 ปีอะไรอย่างเงี้ยก็มีอยู่ค่ะแต่ว่าจริงๆชิลค่ะชิลทำงานไปค่ะ
ไม่มีใครให้คุยด้วยเหรอช่วงนี้
ไม่มี
เป็นศูนย์เลยเหรอ
ไม่มีเลยค่ะ ก็เอาเป็นว่าไม่ติดโทรศัพท์เลยอ่ะ เอาโทรศัพท์ลืมเอาอ๋อไม่เป็นไรลืมได้ไม่เป็นไรไม่ต้องคุยกับใครใช่ค่ะ
ไม่มีใครโทรมา
อะไรอย่างนั้นไม่เป็นไรเราก็ทำอย่างอื่นไปทำงานไป enjoy กับการกินอะไรอย่างเงี้ย enjoy กับการอยู่กับเพื่อนครอบครัวใดๆจริงๆอยู่กับตัวเองมาตลอดค่ะ <laughs> ไม่เหงาเพราะมีตัวเองเป็นเพื่อนค่ะ
เวลาคุยกับตัวเองยังไงเธออย่างเงี้ยเหรอ
<laughs> เธอเหงาปะ
เออ
ก็นิดนึงแต่ก็ไม่เป็นไรอะไรอย่างเงี้ย
เออ คุยกับตัวเอง
คุยกับตัวเองคุยกับตัวเอง
เป็นมุนินมุตา
อะไรอย่างนั้นค่ะ ตอนนี้ก็รู้สึกว่าเปิดค่ะไม่ได้ปิดใช่แต่ก็ไม่มีใครเข้ามาค่ะ
หรือว่าเราไม่ได้ดูใน DM อะไรอย่างนี้หรือเปล่าพี่เต้ย
เช็ค DM หรือเปล่า
เออเช็คบ้างไหม
แต่ว่าไม่น่ามีใคร
มาทางนั้น
เข้ามาทางนั้นหรอกมั้งคะใช่ค่ะแล้วก็ไม่มีใครเข้ามาทางไหนด้วยค่ะ
อ่า
ทำยังไงดีคะ
ยังไงดี
สเปคเหรอคะ ไม่รู้เลยค่ะก็ไม่รู้ว่าเปลี่ยนหรือไม่เปลี่ยนเพราะว่ามันต้องดูว่าจักรวาลจะจัดสรรคนแบบไหนมา
เออ
<laughs> ยิ่งใหญ่ไปปะ <laughs> คิดว่าก็คงหาคนที่จริงๆไม่ได้อยากคบแล้วก็แบบเลิกอะไรอย่างเงี้ยก็อยากเจอคนที่เราคุยแล้วเรารู้สึกว่าโอเคเราคุยได้ใน long term อะไรเงี้ยค่ะแต่ว่า มันก็ไม่มีทางรู้อะว่ามันจะเข้ากันได้ดีแค่ไหนก็ต้องใช้เวลาค่ะแต่ตอนนี้ก็ยังไม่มี
ทำงานไป
ทำงานไป
มีอะไรให้ติดตาม บ้าง
I love my job ค่ะ
<laughs> แม้
<laughs>